ผมยังจำทุกเหตุการณ์ของเขาได้ดี วันหนึ่งเขาหายไป แล้วเขาก็กลับมาด้วยแววตาที่ไม่เหมือนเดิม อย่างกับเขาเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยครับ
แล้วสรุปเค้าหายไปไหนมาครับ
ทำยังไงกูถึงจะเก่งเหมือนพวกมึงวะ
มึงต้องพยายามให้มากๆขึ้นเว้ย
กูว่ากูก็พยายามแล้วนะเว้ย แต่หลายๆเรื่องกูก็ต้องให้พวกมึงช่วย
ของแบบเนี้ยมันต้องใช้เวลาเว้ย ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ
นี่งานของฟูฟ่องใช่ไหมครับ ไม่ได้เรื่องเลยครับ ผมสอนมา3 อาทิตย์แล้วอ่ะทำไมมันยังไม่ได้อีกอ่ะ
อาจารย์ครับ ผมว่าให้โอกาสมันหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมกับเพื่อนๆจะช่วยดูมันเอง ทำไมต้องด่ากันขนาดนี้ด้วยวะ
เฮ้ยมึงต้องใจเย็นๆเว้ย อาจารย์เขาอยากให้มึงพยายามเพิ่มเฉยๆเอานะ ซ้อมเพิ่ม
กูว่ากูต้องทำอะไรสักอย่างแล้วว่ะ
ทำอะไรวะ เฮ้ย
มึงเชื่อเรื่องพลังวิเศษกันปะวะ
มึงจะบอกว่ามึงเก่งขึ้นได้เพราะมึงได้พลังวิเศษมางั้นเหรอวะ
จริงๆนะเว้ย
กูถามจริง ที่มึงเก่งเนี่ย มึงได้อาจารย์ดีมาใช่ไหม
ไม่ใช่อาจารย์วะแต่พวกมึงรู้แล้วจะอึ้ง
เจ้ากำลังกังวลอยู่ใช่ไหมล่ะ
น้ารู้ได้ไง หน้าผมเหมือนคนกังวลมาก
เจ้าอยากจะเล่นกีตาร์ให้เก่งขึ้นใช่ไหมล่ะ
แล้วถ้าผมอยาก น้าจะช่วยอะไรผมได้
<laughs> ได้สิ แต่มันต้องมีอะไรบางอย่างเข้ามาแลกด้วยนะ
ตอนนั้นเขาเล่นกีตาร์ราวกับปีศาจที่กำลังบ้าเลือด คลั่ง เหมือนคนที่กำลังอยากจะฆ่าคน
เติ้ล
ไอ้เติ้ลเพลงกูที่ปล่อยไปเป็นไงมั่งวะ
เชี่ยไม่รู้เลยว่ะ ลองดูกันวะ
ลองดูดิ
เฮ้ยเชี่ยฟ้อง เพลงมันขึ้นอันดับหนึ่งเลยว่ะ
ใช่เหรอวะ
ไม่ใช่เหรอ
เออ มาดูดิ เชี่ย
เข้ามาเลย
เฮ้ยฟ้อง มึงดูดิ เพลงมึงอะ ขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่ง GAT PAT Radio อะ
ฮ่า กูรู้แล้ว
เฮีย เนี่ย เดี๋ยวงานแม่งก็จะมาแล้ว มีคนจ้างเราเยอะแน่ มึงดูดิ ซาด ยังไม่ทันเรียนจบเลย มึงจะดังแล้วอะ เฮ้ย
เฮ้ยฟ้อง เป็นไงบ้างวะ อาการมึงดีขึ้นบ้างไหมเนี่ย
เชี่ยมีแต่จะแย่ลงว่ะ อาการแม่งแย่ลงทุกวันไอ้เหี้ย กูมีเรื่องจะบอกพวกมึงว่ะ จริงๆกูอยากเล่าให้ฟังหลายรอบแล้วแหละ แต่ไม่มีโอกาส มีอยู่วันหนึ่งกูไปเจอขอทานคนหนึ่งมา กูแค่เดินผ่านเว้ย แล้วเขาก็ถาม ว่าอยากเก่งใช่ไหม กูก็ไม่รู้เขารู้ได้ไง กูก็เลยคุยกับเขาเว้ย แต่พอไปไปมามา เขาบอกว่า มันต้องแลกด้วยสิ่งหนึ่งที่มีค่าที่สุด คืออายุขัยของกู เหี้ยตอนแรกกูว่าไม่เชื่อ แต่ไปไปมามาเหี้ยตอนนี้กูว่ากูรู้แล้วว่ะ
ผมก็ไม่มีอะไรอยากจะฝากมากมายหรอกครับ แค่อยากให้เป็นอุทาหรณ์ให้ทุกคนได้รู้ว่าอะไรที่ได้มาง่ายๆ มักจะไม่ยั่งยืน อยากให้ทุกคนลองพยายามตัวเองก่อน และจงภูมิใจกับสิ่งนั้นครับผม